พรรคเพื่อไทยกำลังเตรียมตัวที่จะเรียกว่าจัดการประชุมใหญ่เพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและก็กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ภายหลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก่อนหน้านี้ก็มีชื่อสองชื่อที่เรียกว่าปรากฏออกมา คนแรกก็คือเสี่ยอ๋อย จาตุรนค์ ฉายแสง เรียกว่าเป็นอดีตหัวหน้าพรรคไทยรักไทย เป็นอดีตสสฉะเชิงเทราเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ แล้วก็จุดเด่นก็คือเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองที่แหมเรียกว่าหนักแน่นในเรื่องของการต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตยแล้วก็สู้กับเรียกว่า กลุ่มพวกรัฐประหารสู้กับความไม่ถูกต้องนี่มาโดยตลอด แม้จะเรียกว่า ก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาที่จะเป็นหัวหน้าพรรคอย่างเต็มตัว แต่ว่ารอบนี้แหละเชื่อว่าน่าจะได้รับการผลักดันจากคนในพรรคเนี่ยให้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ เรียกว่าอย่างเต็มตัวแล้วก็ เป็นช่วงที่ถือว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญทางการเมืองอย่างแท้จริง เพราะว่าเป็นช่วงที่ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยอยู่ในช่วงขาลงตกต่ำดำดิ่ง นอกเหนือจากคุณจาตุรนค์ ฉายแสงแล้วคนที่สองที่เรียกว่าถูก ยกขึ้นมาเป็นเรียกว่าคู่ชิง แล้วก็เป็นมวยที่เรียกว่าเอามาเปรียบกับคุณจาตุรนต์ก็คือคุณหยิม คุณเรียกว่าจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ เป็นรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงการคลังสองสมัย แล้วก็เป็นเรียกว่าเลือดใหม่ เป็นคนรุ่นใหม่ในพรรคเพื่อไทย เอ่อเป็นบุตรชายของคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรค ซึ่งเรียกว่าเพิ่งประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไป คุณจุลพันธ์เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบฝีไม้ลายมือนี้ก็เคยพิสูจน์มาแล้วในการเป็นรัฐมนตรีช่วยคลัง แล้วก็เป็นสายเลือดใหม่ เป็นคนที่สามารถประสานประโยชน์กับคนยุคเก่า และก็คนยุคใหม่ได้ มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการคลัง แล้วก็มีความสนิทสนมกับผู้ใหญ่ แล้วก็เบอร์ใหญ่ๆ ในพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างดี การผลักดันคุณจุลพันธ์เนี่ยก็เพื่อที่จะให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรียกว่าหลุดแล้วก็ล้างไพ่พ้นจากตระกูลชินวัตรไปแล้ว นอกเหนือจากสองคนที่บอกก็คือคุณจาตุรนค์ ฉายแสงและคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แล้ว ข่าวว่าล่าสุดมีความพยายามจะผลักดันอีกสองคนขึ้นมาเป็นคู่ชิงเป็นคู่เปรียบหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คนที่สามอย่างที่บอกก็คือ คุณหมอชลน่านศรีแก้ว อดีตนี้ก็เคยเป็นหัวหน้าพรรค เพื่อไทยมาก่อนหน้านี้ในช่วงที่เรียกว่ากำลังหน้าสิ่วหน้าขวานตอนที่จะเป็นเรียกว่าชิงดำกันจัดตั้งรัฐบาล จุดเด่นของคุณหมอชลน่านศรีแก้วก็คือเป็นมือประสานประโยชน์ เป็นคนที่เรียกว่ามีความอาวุโสในพรรคแล้วก็เป็นคนที่เก่งเรื่องกฎหมาย เป็นดาวสภา เป็นคนที่ได้รับการยกย่องเป็นอย่างสูงจากเรียกว่าคนในพรรคเพื่อไทย แล้วก็หมายถึงแวดวงข้างนอก แต่อาจจะมีเรียกว่าข้อจำกัดบางเรื่องเหมือนกัน เช่นเรื่องของ เอ่อ บารมีในพรรคซึ่งบางกลุ่มนี้ก็อาจจะไม่ชอบคุณชลน่านรวมถึงเรื่องของ ภาพลักษณ์ก่อนหน้านี้ที่แม่ถูกมองว่ากลับไปกลับมาในช่วงที่เป็นหัวหน้าตอนที่จะจัดตั้งรัฐบาลในช่วงนั้นแต่ว่าก็มีลุ้นได้เช่นกัน รวมถึงคนที่สี่คนนี้ก็เรียกว่า ถูกเสนอชื่อมาล่าสุดเนี่ยแต่ว่าก็อาจจะมีแรงสนับสนุนน้อยหน่อยก็คือคุณสุทินคลังแสงบิ๊กทิน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสสแบบเบิร์ดเบิร์ดเป็นผู้ใหญ่ในพรรค เพื่อไทยแล้วก็เป็นดาวสภาเหมือนกับคุณหมอชลน่านมีความรู้มีความสามารถจุดเด่นก็คือเรื่องของการประสานประโยชน์แต่ว่าจุดอ่อนก็คือเรื่องบารมีในพรรคนี่แหละเรื่องเสียงเรื่องเรียกว่างบประมาณเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆรวมถึงเรื่องของความสนิทกับทางเรียกว่าเบอร์ต้นๆเบอร์ใหญ่ๆหรือเจ้าของพรรคนี่ก็อาจจะเรียกว่าน้อยไปหน่อยนี่เมื่อเทียบกันแต่ว่า สามสิบเอ็ด ตุลาคมเขาจะมีการประชุมใหญ่สามัญเพื่อที่จะเลือกหัวหน้าพรรคกัน แล้วก็สี่คนนี้แหละน่าจะเป็นคนที่เรียกว่า ชิงดำการเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคเพื่อไทยคุณจาตุรนต์ฉายแสงคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วแล้วก็คุณสุทินคลังแสงก่อนหน้านี้ถ้าตามการเมืองกันมาตลอดเนี่ยตัวคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นผอ.พรรคเพื่อไทยออกมาบอกแล้วว่าการเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่รอบนี้หนึ่งจะไม่มีคนในตระกูลชินวัตรมาอย่างแน่นอน แล้วก็สองเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่า เอ่อคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยไม่ใช่มีความเป็นไปได้คุณสุริยะยืนยันแล้วว่าคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็จะเป็นคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยนั่นแหละนี่คือความร้อนแรงของพรรคเพื่อไทยแล้วก็การหาตัวหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยก็ต้องเรียกว่าสำคัญสำคัญเพราะว่าในอีก สามสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีการเลือกตั้งสำคัญเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของพรรคเพื่อไทยหลังจากที่เจอมรสุม ก่อนหน้านี้ทั้งช่วงคุณเศรษฐาแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงช่วงคุณแพทองธารสำคัญที่ว่าตอนนี้ตัวพรรคเพื่อไทยเนี่ยคนที่เป็นเรียกว่าเจ้าของพรรคคนที่เคยให้กำเนิดพรรคอย่างคุณทักษิณชินวัตรก็ยังอยู่ในคุก คุณแพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก็ลาออกไป คนในพรรคก็ยังกังวลตกลงตระกูลชินจะไปต่อไหมตกลงเอ่อเรียกว่าตระกูลชินจะ support เพื่อไทย ได้ต่อหรือไม่แล้วก็ตกลงก็คือว่า คนไทย ต่อเมื่อพรรคเพื่อไทยถ้าพ้นจากตระกูลชินวัตรไปแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะขายยังสามารถที่จะไปต่อทางการเมืองไหมนี่คือความท้าทายของพรรคเพื่อไทยรวมถึงการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่